Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้ครูนำความรู้ดีๆมาฝากนักเรียนอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นสิ่งที่ครูอยากฝากในช่วงนี้คือ เราต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน รักษาความสะอาด ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมแมสทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องประโยค นักเรียนส่วนใหญ่ผ่านการเรียนเรื่องประโยคมาบ้างแล้วไม่มากก็น้อยนะคะส่วนนักเรียนที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ว่า จะเรียนยังไง ให้นักเรียนฟังครูให้ดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องประโยค เรามาดูก่อนว่าประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ส่วนประกอบของประโยคประกอบด้วยสองอย่างคือ หนึ่ง ภาคประธาน สอง ภาคแสดง ภาคประธานเป็นยังไง ภาคประธานประกอบด้วยประธานและขยายประธาน ยกตัวอย่างเช่น แมวสีดำกินปลาทู อะไรเป็นประธานคะนักเรียน แมว อะไรขยายประธานคะนักเรียน สีดำ พอจะเข้าใจไหมคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งประโยคนะคะ คนไทยสมัยโบราณสัญจรทางเรือ คนไทยสมัยโบราณสัญจรทางเรือ ประธานคือใครคะนักเรียน ประธานคือ คนไทย ขยายประธานคืออะไรคะ สมัยโบราณ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปภาคแสดง ภาคแสดงจะประกอบไปด้วย กริยา ขยายกริยา กรรม ขยายกรรม เรามาดูตัวอย่าง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนทุกคนสวมเสื้อสีขาวสะอาดในวันปฐมนิเทศอ่า นักเรียนทุกคน สวมเสื้อสีขาวสะอาดในวันปฐมนิเทศ เรามาดูค่ะ ประธานคือใครคะนักเรียน ประธานคือนักเรียน ขยายประธานคือทุกคน สวมคืออะไรคะนักเรียน กริยา เสื้อสีขาวสะอาด ขยายกรรม ในวันปฐมนิเทศ ขยายกริยา พอจะเข้าใจไหมคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คุณพ่อพาลูกสาวคนสวยไปเล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนาน อ่ะนักเรียนมาดู ใครเป็นประธานคะ คุณพ่อเป็นประธาน พาเป็นคำกริยา ลูกสาวเป็น กรรม คนสวยขยายกรรม ไปเล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนานเป็น ขยายกริยา นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ไม่งงเนาะอ่ะทบทวนค่ะ ส่วนประกอบของประโยคมีอยู่สองส่วน คือหนึ่ง ภาคประธาน ประกอบไปด้วยประธานและขยายประธาน ภาคที่สองคือภาคแสดง ประกอบไปด้วยกริยา ขยายกริยา กรรม ขยายกรรม นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว ตอนนี้นักเรียนอยากทำแบบฝึกหัดหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ